เยอะมากเลยฮะชิ้นเล็กยันชิ้นใหญ่เลยอะ โอ้ เยอะจริงครับ เดี๋ยวต้องมีคนมาถ่ายรูปเต็มเลยนะ เข้าอีกคลิปหนึ่งครับก็เป็น ถนน ช้างม่อยฮะ เก่าฮะนี่ถนนเก่าด้านหลังเรา
ส่งผู้ลงทะเบียนได้หรือยัง
อย่าลงทะเบียนนะ ก็นี่ไงยังไม่ได้ลงไม่มีเวลาลงเดี๋ยวลงทะเบียนลงแป๊บนึงก็ได้
นะ
ไม่มี ไม่ มันไม่มีมันมี
ทีเด
อะไรนะ พิมพ์ชักไปได้ใช่ไหมอันนี้มันไม่บัตร
ไม่มีไม่ได้
ไม่ได้สมัครใช่ไหม อันนี้ใบเท่าไหร่นะป้า
250 280 380 150อันนี้250
ค่ะ
280
ค่ะ
ก็150 380 4รายการ
ค่ะ
รายการ
160ได้ลดให้แล้วนะ
<laughs>
ต้นเนี่ยสี่อย่างเลย
ใช่ สี่ใบ ไม่เป็นไร ค่ะ
ใส่ถุงไหมน้อง
ค่ะใส่ค่ะ
ก็มีอะไรบ้าง
ไม่เป็นไรเพราะอันนี้ใบเดียว5 บาท
อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้สี่ใบอันนี้สี่ใบ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้250
250ครับ
อันนี้
280
เอ้ย 280
อันนี้ 280
อันนี้ 150
อันนี้150 แล้วก็อันนี้380
150 ครับ 380โอเคครับหมดไป1,060 บาทนะครับ ก็ได้ของมาเต็ม
ส่งแล้วคุณ
สวยครับโดนใจโดนใจ
ถูกใจวัยรุ่นมากเพราะอยากมา
จะใส่ถุงนะ
มาก มาป้าเดี๋ยวหนูไปใส่ตรงนู้นหนูไปถ่ายรูปก่อน
นี่เขา ขายดีนะ
ขายดีอยู่แล้วร้านเขาอะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะป้า
น่าเจอใหม่
เลือกตั้งนานเมื่อกี้ <laughs>
ถ่ายรูป
ได้การ์ดเยอะเลยทีนี้
ถ่ายรูปตั้งถุงเลยเนาะ
ถ่ายรูปเลย
ใส่รูปอะไรยังไงครับติดป้ายแล้วนะ
มันต้องไปฝั่งโน้นใช่ต้องให้ติดป้าย
นู่นเขาไปนั่งถ่ายกันในร้านกาแฟ
ต้องให้ติดป้าย เนี่ย
ช้างม่อยเก่านะ
อะ
แต่ของมาเต็มถือและถือลูก
ฉันต้องถืออ่ะคุณถือ
ไอ้แขวนให้หน่อยได้ไหมรู้สึกว่าเต็มมากเลยแขวนมา แขวนมาก็มีนักท่องเที่ยวนักช้อปปิ้งมาเยอะนะถนนนี้
นี่เดี๋ยวฉันใส่หมวกนี้ดีกว่า
เนาะ อ่ะ
ให้ฉันถือหมดเลยเหรอ
ซื้อดิคุณเอ้ยซื้อของมาถือหน่อยดิโอ้ได้มาเต็มเลยนี่ไง ต้องถ่ายวิดีโอให้แล้ว <laughs> ซื้อนอนเลย
ส่งมาเร็ว
อันนี้ตั้งเวลาป่ะเนี่ย ตรงนี้นะตรงนี้นะเอ้ยยืนเฉย
โอ้
เฉย
ขาจะพลิกอ่ะ
<laughs> เลื่อน ทำไรกดแล้ว
จะตั้งเวลาให้ไหม
ไม่ตั้งเอาเลยทันทีเลยฟึ่งเลย
นี่ไง
แบบ
อ่ะไปตรงนู้น
ชั่วเลยอ่ะ
อ่ะนี่เอาตรงนี้อ๋อ ฉันเอาแค่นี้พอ
เอาถุงมาสอดมือ สอดมือมา สอดมือมาครับสอดมา
เดี๋ยวรอคิว
ของพรุงพรังมากเลย ของพรุงพรังเลยนะ
ฝั่งโน้นนะแชะแชะแชะได้เลย
เอาฝั่งนี้ก่อนหันหน้ามาก่อน มองกล้องเลยครับ เปลี่ยนท่าด้วยเปลี่ยนท่าหน่อย เฮ้ยติดอยู่นะทำไปเล่นไป มองมา ได้อยู่ได้อยู่ ฝั่งโน้นก็สวยนะฝั่งโน้นนะ ตรงนั้นแหละ 1 2รูปนะ1 2
นี่เอาท่านี้ เอาท่านั่น เห็นไหมเดี๋ยวฉัน
อดกว่านั้นนะ
ทำไมนะ
เดี๋ยวเซลฟี่หน่อยเรามาฝากซื้อนิดนึงเลยตายมาดูที่ตากล้องเป็นยังไงสภาพไง อ่ะถ่ายคลิปอยู่นะ
อ๋อ
ก็ดูครับสภาพนี้แหละครับ เดี๋ยวเซลฟี่หน่อย ช้างม่อย มาช้อปปิ้งโชว์ของหน่อย
เดี๋ยวได้นะ เอ้ยต้องฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ เย้ รอบนึง
<laughs> เซลฟี่กันหน่อยนะ เอ๊ะอีกรูปอีกรูปอีกรูป อ่ะเงยมุมสูงหน่อย ก็เดี๋ยวถ่ายติดเสานิดหนึ่งนะ ไปมุมโน้นไหม
ข้างหน้าใช่ไหม
ข้างหน้า ไปเดไอ ไปเซลฟี่ตรงโน้นดีกว่าวะข้างหน้า อุ้ยตรงนี้คือ
แต่ตรงนี้สวยแล้ว
สวยนี่ถ่ายวิดีโอไปแล้ว
ขอภาพนิ่งหน่อยสิ
อ่ะ 4 ใบ ภาพนิ่งอีกแล้วนะครับ เต็มตัวเด้อมวยปีใบ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ติด คนเดิน โอเคไปทางหน้าร้านดีกว่าปะ
เอามา
ไม่เอา ไอ้คือตรงนี้ ตรงนี้แหละเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยมันช้ามากเลย
ไม่แต่มันติดทุกอัน
อ๋อ
อุ้ยสู
อ่าฮะ
เห็นไหมมันได้หมดเลย
ตั้งบ้างแนวตั้งบ้าง
เอาแบบตั้งใช่ไหม
แนวตั้งเอาถอยไปอีกแล้ว เฮ้ย
อ๋อแนวตั้ง
ถอยถอย ถอยไปครับ โอเคชัดอยู่ชัดอยู่ มุมโน้นดีกว่า ทุกมุมเลยนะ
มุมหมวกใช่ไหม
มุมหมวกเลย มาแล้วบรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ เหมาะสำหรับผู้หญิงครับสายชอบนะ พวกชอบกระเป๋าครับบ้าเปล่าครับเหมือนคุณอภิชาเนี่ยนะ ดูนะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> เดี๋ยวเซลฟี่หน่อยดิโอ้พอได้ตัวเองก็ ลืมเลยนะครับ นะ มาถ่ายวิดีโอด้วยเดี๋ยวมา1 2เฮ้ย ไป น่าจะโอเคแล้วไปเลยครับผม 4 อัน 1,000 กว่าบาทครับผม
คุ้ม คุ้ม
อ้าวไม่ใส่ละหมวกอ่ะ
ใส่ก็ได้
เออ อ้าวแล้วไปไงวันนี้เอากล้องนี้ก่อนนะเก็บกล้องก่อน
คุณเอาไหมอ่ะพี่อยากให้ถ่ายให้คุณอ่ะคุณยืน
อ่ะ ก็ถ่ายตั้งเยอะแล้วนะทั้งเซลฟี่ทั้งสารพัดแล้วนะ มาช้อปปิ้งอ่ะ
เอากระเป๋า แล้วคุณก็ถือแค่นั้นพอ
โอ้ เป็นนายแบบบ้างนะ โอเคไป หรือยัง ก็นี่เป็นบรรยากาศนะ มีตากล้องมาถ่ายให้ด้วยนะ ไป
สองมายืนตรงนี้เดี๋ยวฉันถ่าย คุณยืนตรงนี้
เอางี้เลยเหรอเดี๋ยว ซ่อนแมสหน่อย
ไป
เหมือนนักมวยฮะ
เดี๋ยวรถหาย
ท่าเหมือนนักมวยเลย เป็นไหมปะ รถแดงก็มีวิ่งผ่านนะตรงนี้ มาถ่ายรูปกันนะครับเชียงใหม่เชียงใหม่
เดี๋ยวเราถ่ายร้าน รอถ่ายร้านได้ไหมแต่รถนี้ไป
ถ่ายตรงมุม
ถ่ายปุ๊บมัน
เดี๋ยวคุณถ่ายไปเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอเบื้องหลังให้ อ่ะเสร็จแล้วไปวะไวไปปะเนี่ย ก็นี่เป็นร้านกาแฟนะ นั่งถ่ายรูปได้ดูบรรยากาศร้านนะ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะจักสานครับ เชียงใหม่ชายเมียง ชายเมียงเชียงใหม่ ก็เฉพาะวันนี้ก็ไปหลายพันแล้วนะ จบแรกครับ โอ้ยกางเกง ฝั่งโน้น ไป ก็อันนี้ก็เราจะ